สบายดีคุณยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่อง Saiyfon Thongpaserd คือเก่าเนาะทุกคน อ่าหลังจากที่เฮามาแต่อันผู้สะเล่าเนาะเฮาก็นัดกันมาเพื่อนของบิกไหญ่เนาะเพราะว่าเขาเจ้าอันถ่าย MV เพลงบ่มีหยังนี่แหละเนาะถ่าย MV เพลงของอันอากอยบ่หรือว่าของบิกไหญ่บ่ฮู้บ่ฮู้คือกัน เดี๋ยวสิคนจะพาทุกคนมาเบิ่งเบื้องหลังเนาะว่า มันจะเป็นจังไดแล้วก็มีแม่นไผแน่เนาะ เจ๊ข่าวเขาเจ้าก็มาก่อนและตอนนี้ก็เขาเจ้ากำลังถ่ายอยู่เนาะ
หนึ่งสองสามเอ้า
อ่ะตอนนั้นคือถือกีตาร์บ่ได้ถือกีตาร์
บอเบา
อุ้ยแล้วก็จะพาอันจะพานะ
แล้วบ่
ไม่แต่แบบอันนี้นะไม่แต่แบบ
อุ้ยแล้วก็จึ้งไว้สิแล้วก็แหละ
แต่ว่าต้องว่าหยังไม่แต่แบบ
แล้วก็
เอาไปดีเนาะเอาเอาเอาเบิ้งใจเลยครับเบิ้งก่อนจะแห้งๆกว่านี้จะได้เบิ้งนายคนหนึ่ง
จะ
เออเออ
แล้วก็
ไปละ
เออ
อ่าฮะ
มันมีเมียมันมีผัวแล้ว
บ่ต้องหันมาเบิ้งไหนนี่อ่ะเด้อหนึ่ง นั่นมันนี่แน่บาทหนึ่ง
เอาไปตัดใส่
จ้า
นี่กระทายข้างนอกก็บ่ได้ว่ะเพราะว่ามันในกลุ่มมันบ่
ยับออกมายับออกมา
มันก็ปิ้นไปมองแจ้งๆติ
อ่ะเด้อ หนึ่งสองสามเอ้าตกใจ
เอาพี่ก็ได้เขียว
เกาหัว
อันนี้มาอยู่นั่นน่ะ
ไหนบ่วะ
เออประมาณนั้น
ได้บ่
โอ้ทำกับแสดงครั้งแรกบ่จัก
ครั้งแรกแล้วก็เริ่มแสดงบ่เคยแสดงเถื่อ
ครั้งแรกก็เก่งเติบแล้วนี่ อันนี้ สั่งอะไรได้นั่นน่ะเนาะ
สบายดีเด้อสายฝนเด้อมาเป็นนางเอกเอ็มวีน้ำกันมา
เรา แสดงบ่ได้
แห่งบ่ได้ว่ะ
บ่ได้ขายบ่ได้ขายสวยขายตลก
เดี๋ยวเอาไหมเอาไหมมัดหนึง เราจะได้อยู่
บ่ได้ขายสวย
นี่นะตัวตกใจนี่ ตัวตกใจ ยังบ่ได้ยังมีแบบบาตาจะพึกมาใจเออ้
โหดซาอาริตะเอ ยขายของอ่ะ
อืม
อ่ะเด้อ
โอ้ยสบายดี
หนึ่งสองเดี๋ยวเด้อหนึ่งสองสามอ่ะตกใจเกาหัว
<laughs>
ได้บ่ โอเค อ้าวได้
เจ้าก็จะพาถามไหม
เอ
สบายด
อี
มาใส่เด้
เอาเป็นอ้าวเจะเป็นพระเอกว่ะ
บ่หู
โอ้ย
เป็นตัวประกอบ
เออใครให้เพชรเป็นหยังก็เป็นแล้วเนาะ
ซ้ำให้อยู่น้ำเจ้า
เป็นหยังก็ได้เบิด
เออ
โทรศัพท์อยู่ใน
ฮ้องเขาก็ฮ้องพอแห้งแล้วเนาะ
คอยเอาไป
เอาไปเหีย
เอาไปซื้อๆลืมไปเอาก่อน
ไม่ได้เสียคน
ฮะ
คอมเมนต์ให้เราบอก
เออ เห็นแล้วอยู่ในช่องคอยหัน
เออ มันคนเดียวแต่มันเมนหลาย
เออ
หลายซอง
เดี๋ยวทุกคนจะพาทุกคนไปเบิ่งเนาะเบื้องหลังทีมงานนี่ก็เป็นมือถ่ายเนาะตากล้องฮัลโหลกินอีหยัง
กินน้ำส้ม
อย่าเจ็บท้อง
ของหมาก
อืม
ยกมาบ้านเหรอ
ยังมาบ้านบ่เงี้ย
<laughs>
การถึงอีกแบบหนึ่ง
กินอะไร
บรรยากาศ
กินอะไร
กินหมากกระทันเด้
มากระทานจะไปซื้อเนาะนี่ต้องสิแซ่เมดเลยจะบอกเอามาเมดแล้ว
อ เนาะ
ยังอยู่ห้องคุณว่าด้วยอยู่ใส่
เกลือเข้มเก็บเนาะ
อยู่ในรถ
เข้มเก็บ
ป้าผู้ชายถอดเสื้อ
บอกมันเก็บแห้งคน
อืม บรรยากาศก็สิประมาณนี้เนาะทุกคน
จับมาคนจับมาเข้มเก็บ
เก็บบรรยากาศใส่ฝน
มันจะเกลือ
อ่ะเบิ่งหยางเบิ่งหยางเบิ่งหยางใส่ฝนเบิ่ง
คือแต่งอันคืออันนั้นแท้
เป็นหน้าปก
หยาง
ไม่ต้องเฮ็ดนะเพราะนะผมนะเอาลงแล้วนะ
สวัสดีเจ๊ขาว
สบายดี
สวัสดี
สวัสด
สบายดี
สายฝนมาเมื่อใด
ี มาได้สองสามมื้อแล้ว
นี่
มื้ออื่นก็มื้อละ
อ๋อ
เมื่อไหวแล้วมันสิเมื่อไหวแท้
เมื่อไหวแท้เขาบอกท่านไหนไปหลีน้ำกันซ้ำ
อ๋อ มาแตะโดดหลานยังวะ
แหน่เขาบอกท่านไหนไปหลีน้ำกันซ้ำมือแรกไปหลีบ่ไปว่าไปหลี
มาได้มา สองมื้อละ
เยอ
มือแรก
ไป
ะ
ไปบอกใจผู้ว่าเอาลูกอยู่บ้านเนาะโอ้ผัวคอยกับขาอะไรสดเจ้า
เออทางนอกนี่สิ
เออ
เขาก็มาเขาบอกเขาไหลก็มา
สองโมงเลยโสด เขาไหลตัวตอนสิบสองโมงหนึ่งโมง
บรรยากาศที่คนเบิ่งไซฟน
ยกเอาอีก
ไซฟน
อะไร
นะอย่าสวยนะ
เดี๋ยวเรามาเบิ่งบรรยากาศทางหลังนี้กันเนาะ
เอาบริเหตุยังดอกมาเบิ่งผู้ชายเนาะ
มาเด้อมาเด้อ
ป้าผู้ชายถอดเสื้อเจ้า
ได้
โอ้ยอาหารตาเนาะ
เออได้เนาะกูต้องไปใส่เอสอนเพลงในคอม
นางเอกของเฮานางเอกนะนางเอกคือสวยแท้
อ่าอ่าสบายดีเจ๊ขา
สบายด
วี
สบายดี
อืมอ่าสบายดีน้ำฝน
ฮัลโหลสวัสดี
บายดีทะเลเซียเหรอ
มาพอ
เจ้าของเพลง
อันนี้เอาข้าวซากมาแล้วนี่
จ้า
เอาข้าวซากมานี่นี่
นี่ปุ่นหล่อๆอู้บรรยากาศมันเด้
กินก้อนปะ
มา สบายดี
สบายดีเบาโย
กินสมเด้อกินสมเด้อ
โยตัดผมใหม่หล่อเนาะ
รอวะ
อืมสรุป
เจ๊ขาวว่าแฟนบ่มามือนี้เจ๊ขาวขอควง
ใช้บูมาเซ็ตคอยบอเดี๋ยวขอควงมือหนึ่งเดี๋ยวบอสอ้าวกูบ้าบ้าแน่นั่น
เฮ้ยมา
เออตำมะฮงจะแซ่บจะแซ่บ
ใส่มันคือว่ามันมีใส่อะนะใส่อัน
ใส่ยัง
ใส่เลือดใส่เลือด
เขาใส่ไข่เครื่องอะนะ
ไป
ใส่เลือดก็ใส่กินเลยดิ
เพิ่งเพิ่งหิวบ่
แซ่บบ่ตัวนะ
คือว่ากินแล้ว
ยังไม่ได้กิน
ชวนกินมาเลยกินอีกบ่ ขึ้นเป็นไก่จับ อันนี้เฮ้ยใช้ว่าหมักข่อยคือบ่ว่าน้ำข่อยเลย
เออแล้วมาเลยเด้อ
อันนี้พระเอกได้
เขินนะเขิน
พระเอก
หมูแดงเด้อดิแดงด้วยเนาะ
ไม่ยังปิ้งหมาปะนี่
จริงมา
ปิ้งปิ้งยังปิ้งหมู
ปีกม้าปีกม้าเจ้าตับ
อาริต้ามาโดนเลยสวะ
นี่มาเพราะไอ้ส่วนนี้แหละ
นางเอกมิวสิกวิดีโอสวย สวยงามมาก
นางเอกหมดทุกคนเนาะ
ฮะ ของซ่องของเพิ่นเดของอันเนี้ยก็ไซฟนเนาะเดี๋ยว
มาเด้อมากินปิ้งหมาเด้อทุกคน
เอาไปกินก่อนเด้อ
ไม่มาผิดหวังเลย
ขอกินปิ้งหน่อยเด้อขอกินหน่อยเด้อคำ
ปิ้งหมาเจียวครับ
ปีกม้าเจ้าตับเออ
หนึ่งเด้อ เขาใส่มือ มาใกล้ผู้บ่าวกันเด้อเขาว่าสิ
ตามกล้องมาเนี่ยดิจ้า
เขาว่าโมเมนลิต้าเขาว่าสิอ่ะบ่มีใครเอาเอาเบาเจียเอามาว่าน้ำข่อยละเม
เนอะ
วางน้ำลายมันดิ
มันว่ามากค่อย
เขินเขิน
เราเอาบอกว่ามีแต่ไปเลย
เนี่ย
บ่ได้ก็บ่เอาเลยต้องเว่าก่อนได้
แสบบอแสบบอ
ไปเลยว่ามากค่อยมากเด้อเจขาว
มากกว่าว่าว่าไปซื้อๆเนาะ
แสบบอ
อ่ะ
อืมเคยละ
พี่แนมนี่โมโหจะเอากล้องใดหรอตัวใดกล้องเจ้าของนี่
ขอบคุณมากเจ้าเด้อ ฮะต้นนี้ของเจ้าของ
เอ้ามากินปูน
เออตายตายตาย
สบายดี สบายดี น้ำฝน
เอ้า ปิ้งหมูมัดละบะ
สายฝนเนาะมือน้ำฝน
ข้อยกำลังว่า
ลุงพล
คิดว่าคิดว่าฝน
น้ำฝน
ลุงพลมาบ่ดิ
ลงลงกันนี่
ใครก็ได้ช่วยด้วย
งามมือยิบเลยนะทุกคนให้แน่แล้วเนี่ย
มันจะหลุดมือแล้ว
เขาจะใส่มันแล้ว
ช่วยด้วย
สบายดีเจ
มันจะหลุดมือแล้ว
เออสบายเอง
ขาว สบายดี
แฟนเนี่ยขอยืมก่อนเดี๋ยวบะ
เอ้า
อ่า ยืมนะยืมได้ปั่นยืมพักอยู่ตลาดเนาะ
บะเอาตา
เดี๋ยวเปลี่ยน
แฟน
เจ๊
สไตล์
บ่แม่
ข่าวเราเป็นคนจังซีด้วยเจ๊ข่าวน่ะ
แฟนเขายืนตอนหน้าได้ยังกอดผม
อืม
เฮ้ย
ให้สัตว์ได้ได้ได้
อุ้ยว้าย
ว้ายอ่า
ตัวเมียกันนี่อุ้ยตกใจหมดเลย
อ่า
หลงนึกว่านึกว่าเบาดีมกำลังสิ
ลง
อ่า
กอดทำสี
อันนี้แหละพังผืดไก่จะประจัก
ทูเบอร์ทำมันนั่น
เออมาดินไปได้
เออยูทูบเบอร์กกอกป่ะนี่
ไม่ทีมเจ้าแหละ
ได้คันอยู่นี่เพราะเออได้เนี่ยมันนี่กอดอุ้ยมีแฟนแฟนเพิ่นบ่มาขอกอดเลยเด้อ
พาดพิงพาดพิง
เออ
เออเออยังอันนั้นเนาะหัวบอสกุลยังไม่ได้มา
มาทุกคนยังบ่แม่
ย่างแผดได้แผดได้เพื่อนแม่
จ่อยแท้
บู
กอดแล้วมันอุ่นนี่
มาจอย
อ๋อเจ็ดนี่นะ
เขากินร้ายอยู่ไหน
บ่คือพี่ได้นี่
มายืนกอดอุ่นอยู่
ทำมันจอย
เย้
เอออันนี้
ยูทูบเบอร์กกอกเนาะเออ
กูจินกูกูจินกูไม่มากเลย
ขนาดเอาเอาให้เจ๊ขาวกับไอเขียวเป็นพระเอกนางเอก
เออ
กันเลย
เออ
เกียบอกว่า
พระเอกนางเอกไม่บ่
กูสินอนมารับมึงมานี่เลยนะเกียบอกว่า
เออ
กินบ่เอิญ
เนาะ
กินบ่เอิญ
อยากกินป้อนนะ
กินบ่เออ
บ่เฟิงอะ
คำหนึ่ง
มาแล้วไหม
ป้อนนะคำหนึ่ง
มึงก็กินบ่เอิญบ่เฟิง
เอาเอา
บ่
กินแล้วไหม
เอา
กินแล้ว
มาโลด
ไปกินไปกิน
โบ
ต้องซื้อมาบ่
เสียงเอิญแต่อย่างเลย
กินแล้วไหม
มาเถอะ
กินแล้วแม่ไว้เข้าซากได้นี่วะ
เฮ้ย
อู
กูเริ่มย่านกล้องเลย
้
เออ
ผู้ก็อย่าแล้วเว้ย
ลายแท้
กูเลย F16 จี้ใช่เลย
มึงเอาขอขอมาพี่จ้ะ
เอออาป้อนป้อนกันเออ
ทำอะไรเพชร ป้าจะมันอยากจะกิน
เฮ้ย
มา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 
แสดงว่าแซ่บแห้งเนาะ
อ้วโยกินได้คนป่าไหม
มาแล้ว
อ้วโยโอ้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 
โอ้ย
กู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 เออ
นางเอกเพราะนางเอกควรอันนี้ผัวนางเอกปะ
ใครก็เป็นพระเอกเบิด
เออพระเอกเมิร์ดพระเอกตี้บทสบตาคอยปั้นนวามักคอย
เนี่ยคือมีแต่เจล เออเบิดแล้ว ได้แล้ววะนี่ มันคือหยัง
แพน แฟนเจ้าได้เป็น
ยัง
เออ
โอ้ไทยพันแล้ว
แล้วนี้แหละ
เราหนีแล้ว
แล้วไปใช่ละ
ไปยืนพระเอกวะ
เอา
พระเอกนี่เหรอ
พระเอกนี้แล้ว
พระเอกอกหัก
เจดอนเจดอนระวังอ้วนเด้อ
ไอ้ข้าวเจ้าไปกอดไอ้เคียวเดี๋ยวเราก็อกหักแล้ว
อืมบ่อ้วนกินเท่าไรก็บ่อ้วน
ไผ่
พี่ก็ซอย
เจ้าหัก
มิเตอร์ซอยวะอ๋อ
แอนมาจาก
อาริตา
โอ้โอ้โอ้
แอนมาจากจ้ะฮะ
อันนี้จับมาเบิ่งจับมาเบิ่งอัน
แมนแมนอาริต้าอาริต้า
คือว่าคือว่าแค้นบ่เทิงเนาะ
นี้เมียง โอ้ย อันนี้บ่ตัวซอยจุเจ้าฮะ
แม่กินแล้วแม่ก็
แม่
อัลโหลด
บ่อ้วน
กินเท่านั้นก็บ่อ้วน
บ่เจ๊ดอนแล้วก็มีเอามันไหม
อ่ะ
อ่านิต้าสลิมมา แมน
มิตาสลิม
กินอะไรก็บ่อ้วนนะ
ปล่อยนี่ให้กินให้จอย
อย่ากินเด้อกระสัน
อัน
เออ
คำให้อยากหุ่นดีคือไอดอน
บอกกินให้จอย
ฮักแซดเขาเด้อบ่เกี่ยวยังบ่อันนี้ฮักแซดไอดอน
ป้าที่เจ้าเบิ่งนี่นะ
อะไร
ป้าเก่งคักเก่งแหน่เนาะ
เกี้ยง
เก่งคักเก่งแหน่โดยที่บ่ต้องล้าง
ตัวนี้ก็เกี้ยงทุกคน
เดี๋ยวเห็นหนาคนต่ำเด้
<laughs> โดยที่บ่ต้องล้าง
ได้เลย เสือสีดำมากินน่ะ
เออซาโดได้ตามไปซื้อมา
หนาวในเด้อฝากติดตามในเด้อทุกคนเด้อ
ซ่องใดก็
เดือนแดนนาว
สาวเดือนแดนหนาวจ้า
สาวเดินเดินนะโอ้
เอาตีมาให้ซับปูฝากไง
เจ้าได้สะ
มีซอง
เอา
เอามีซ่องบ่ซ่องหยังเอาบอกภาคมาเลย
นี่
เจ้าได้สะ
เดี๋ยวขอฝากสองซับปูในเด้อ
กองนี้เนาะ
PK Channel เนาะ
ฝากแม่ส่งบาสุก
อ๋อโอ้ฝาก
โอ้
อ่า
ฝากบาซุกอินดีได้แล้วจ้า
เอ อ
เอาแสดงว่าแสดงว่ายูทูบเบอร์เบิดวันนี้
แฟนกันคือว่าคือมันเป็นแฟนกัน
กันกันล่ะ
เอาซ่องเจ้าเดเนี่ยไหน
ก็ได้เป็น
ฮะ
ซ่องเจ้าเด
ไปเลยเนาะเขายังไม่ได้คออาจารย์ที่
ฝากส่องเพิ่งอาก้อยในอยเด้อ
เออ
เป็นจะไหน
ฝากส่องค่อยได้ไหม
เอาฝากส่องสายพลนะ
ซ่องใส่ฝนชาแนลเด้
เอ้ยแชนแนลโอลิส่องกันกันด้านกัน
อ เอาอันนี้ได้สนะ
แม่น้องนิตาเด้
ดาน
โอ้ยสสามปีลงคลิปเท่านึงค่ะบ่ติดตามนะครับ
อ ลงไหนลงไหน
วะเออ
ลงไหน
PK Channel
เขาเปลี่ยนยุคแล้ว
ลงแล้วเดี๋ยวนี้
ตอนนี้กำลังแลกเลย
โอ้แล้วข่อยยังอยู่ในยุค
แลกลิงแลก
เออเอาเอา
ผุดเลย
ไลน์กันอยู่
คอยไปก่อนเด้อนะบ่าว
นะ
ไปก่อน
มาซุกเออสาวที่นี่เอ๊ะ
เออ เฮ้ยนะสาว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกสอง
สี่
มันเก็บเงินนี่แม่นอันนี้เนาะ
เอ้ายังไม่ได้ผากนั้นคือไปแหละ
เจ็ดทั้งข่อยน่ะ เจ็ดสอง
ได้แล้วแบบนี้ฮะ
เอาเอาเอามามามา
โอ้ยสบายดีเด้
เจ๊ขาวเจ๊ขาวฝากส่งหน่อยเอา
อ ฝากซ่องเลยเด้อเจ๊ขาวเซโน
ผัวไผผัวไผเมียไผ
อันเมียเบาดีม
เมียเบาเจีย
เบอร์
สามีคือเบาซิด
เออ
เยอะ
โอ้
เข้าใจแล้ว
เบาเจีย
พูดเต็มปากเต็มคำ
ได้มือแรงเจ้าเซ็ต
เจียนั่นมันมันอดีตแล้ว
มาก
อดีตแล้ว
เมียไพ่ก่อนเดี๋ยวนี้
อดีตยังยังบ่ได้เห็นยังสับ
อ่ะเราบ่มักก่อยเด้
มาก เรามีแต่ว่าไปแล้วไปโลด
ตอนนี้ ตอนนี้ปั้นใจบ่ได้ มักเบาซิดคนเดียว
เรามักเฮ้อเรามักเจ้าเบาเจียฮะ
แม่นแต่ว่า
อืมแต่ว่าเราบ่มักล่ม แต่ว่าเราไปแล้วไปโลด
บอลนี่คุณนี่มักเลยคุณนี่เว่ากันแล้ว
โอ้โหเพียงมันมักกันอีกเลย
มานกันก่อนมานกัน
บ่แม่นบ่ได้มักกัน
เบาซุกอันนี้ฮะ
ของมาซุกบ่
ฮะ ว่าซุก
เอ้า
ตายแล้ว
ว้าย
สุกเอ้ยสุก
มัก
ดีใจหลายสื่อคนนี้
มักอีหลีเลยนี่มักอีหลี
เอามักอีหลี
เอ้า โอ้ยรักเสียมากรักเสียมากขอเยอะดิ
เอาเอาเอา
มักมักนุ่งเสือกันยังพอดี
นุ่งเสื้อคือกันได้
คืออีนอตัวตน
เออคือ
เสือ
พนักมึงดังๆค่ะ
ต้นโตก็คือกัน
บอซุ
เบาสุกเอ
นะ
ส่งตัวแทน้มา
ย
สิว่ารักเสียมากขอเยอะเนาะ
เบาสุกคืนแล
มาซุกเอ้
ว
จะก็ฝากนี่ที่บอซุกยี่สิบสนใจ
้ย
เออเออ
ขออีบอจะก็ว่า
อ่า
บ้าเลยไหม
จะก็ฝากความไปถึงบาวซุก
ฝากเลยไหม
ไป
ตี
คืนหอดเด้อ
เคินอยู่
บอกเขินบอกไว้ไว้อดบ่ได้เด้อ
เอา สิเคินหยัง บาวซุกสนใจจะอยู่
บอกรักเสีย
อ่ะ
อ่ะ
ไอ้บอกแต่มีคนหนักเลยนะ
สะบัดตับหน่อยหนึ่งสะบัดบ๊อบหน่อยสะบัดบ๊อบละอ่ะเอามาก็มันมาแหละอ่ะมาหนึ่ง
เออเออ
เอามา
สองสาม
ไปแล้ว
ฝากที่ฝากความหาบาวซุกเนี่ยต
คืนหอดเด้อ
คุณหี อนเดอร์ตอบแชทแน่
เอ้ย พี่นอดเด้อตอบแชทแน่สุก
ค่ะแล้วก็จะลงบอสซุกอยู่ในคอมเมนต์
สุกเอ้ย
ตอบแซดซับปูแน่
ตอบแชทแน่
ถ่ายอยู่เด้อถ่ายอยู่เด้อ
อายุ
ตอบแซดปูหน้าแน่เปิดใจให้ปูหน้าเปิดใจ
คิดฮอดคิดฮอด ใส่เบิ้งไงได้เสือนี่ใส่เบิ้งไงเด้อ
ใส่เลยเด้อนี่
เอ
เย
เด้อ้ พี่นอดบ่าวสุกอ่ะไปก่อนไปก่อน
บาย
บ่าวสุกเอ
ยัง้ปิดแหละทางนั้น
ย
ปิดแล้วมันยาว
อีพ้นเด้อสาขึ้นหอดไป
บ่มีไผ
มันยาวไอ้สาว
ทายแล้วนะ เอาลงเขาห้องไม่เจอแล้วนะ
มันยาวนะสาว
ผู้คนเจ้า
มามามาถ่ายต่อถ่ายต่อเอายังบ่แล้วอยู่
อันนี้ก็คือถ่ายเนาะยังบ่ทันแล้วเนาะ
มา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 .